ฮันแนวฮันแนว <laughs> จู้ปลานิลหนองนี่มีแต่ตัวใหญ่ห้าวแผ่นแป้นนะหลด <laughs> ทอดเอาแต่เนื้อเทื่อเอาแต่หนังซอยบางๆบักดาวหวด <laughs> เห็ดปลาจุ่มแซ่บเบิดอยู่หั่นครับลองเบิงลองเบิง อ่าเอิ้นหมามาถ่ายกินกลางได้เลยครับตัวใหญ่ปานนี้ <laughs> บ่แม่นกลางไว้มันต้องเป็นดูกตัวตัวใหญ่ปานนี้ไว้เบิ่งสิเอาขึ้นมาให้เบิ่งว้าดิ้นตุกดักตุกดักตุกดักว้า ตัว ตัวเอ้ยหลุดหลุด <laughs> บ่หลุดบ่หลุดบ่หลุดถึกจังอยู่ <laughs> แผงหลังจังหน่อยหนึ่ง <laughs> เป็นไดเทียบใส่มือเบิ่งสิว่าตัวน้อยหาว่าตัวกันเนาะ เอ้าได้ยินเสียงฮ้องอีกแล้วตุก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  อ่าทางหน้าต้องมีหลุมแน่นอน ค่อยๆเปิดค่อยๆพีเข้าไปเบิ่งครับโอ้มีหลุมอีหลี ว้าว ตัวใหญ่ขนาดนี้ หลับตายิงก็ถือครับ <laughs> เจ้า เสร็จบักกองน้องว้าตัวนี้ก็ซ้ำแผ่นแป้นคือกันครับ <laughs> เอาเมื่อบานไหวบ่นอเราสิบ่ได้เหมารถกลับพุทธบ่ดี <laughs> ว้า ว้าว้า <laughs> เพียเพียเดี๋ยวเอาขึ้นมาเทียบให้เบิ่ง แอกสั่นโคจังหน่อยเอ้ย ว้า ไงบ่ <laughs> ข้างๆนี่มีหลุมครับ หลุมใหญ่อะ มองนี่เป็นเดินกว้าง โอ้มองนี่ต้องเป็นประตูทางออกทางเข้าแน่ๆเลยปลามันต้องเข้ามานี่แหละ เดี๋ยวหาหมองลี่จังหน่อย บ่โดนก็สิมา ถ้าข้าวหนึ่ง โอ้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 ดำกุมุมกุมุมกุมุมมาวันนี้ยังน่ะ ว้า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 ปลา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  ปลาสะโด สะโดยังว่าโตใหญ่คักโจใหญ่แน่แท้ ดำเมี่ยมเลยพี่น้อง <laughs> หวาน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 เอาตัวนี้ละเฮ็ดปลาจุ่ม ว้า ว้า เอายิงมุมนี่ละโอ้ยตีนแสบโอ้ยโอ้ตาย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 ปลดออกดีบ่ฮึเซฟนี่ฮึตายตายตาย โอ้ย เสียดายเถอะโอ้ปลานิล อ้าว กำขี่ดีก็กำตดเนาะ ได้ปลานิลก็ยังดี <laughs> โอ้เสียดายปลาชะโดตัวนั้นเนาะมันจะขึ้นมาบ่เนาะ โอ้ เดี๋ยวปลดปลานิลเราไปนำหามันเบิ่งว่ามันตก มันไปทางใด เห็นมันบ่ โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย อ่าตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวพ่อใส่เผา อ่าเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ